สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่แปดนะครับเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมก่อนเข้าไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่สมาชิกนะครับไม่ว่าเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของเบาหลองเนาะเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับผมบ้านนี้แอดมินใจดีนะครับของเราลาวสตาร์นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับพี่ๆนะครับถือว่ารอบ วี ไอ พี นี่ก็ถือว่ามามาตลอดนะครับมาหลายวันแล้วเนาะ เมื่อวานนี้ก็มาตัวเจาะนะครับแต่ว่าลาวสตาร์นั้นมาเป็นเพียงเลขวิ่งนะครับผม ผมให้วิ่งหนึ่งรูดเจ็ดนะครับผลที่ออกศูนย์ ศูนย์ หนึ่งกับแปด สามดีไม่ตองศูนย์นะครับพี่ๆนะครับศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด สามของเรานะครับใครวิ่งที่หนึ่งรูดที่หนึ่งเข้าไปที่ศูนย์ หนึ่งนะครับ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี ผมให้วิ่งสี่รูดศูนย์นะครับผลที่ออกหก สี่ ห้ากับเจ็ด เจ็ดนะครับมาเรียงแล้วก็เบิ้ลเลยเนาะ นะครับ เสียดายที่แนวทาง อืมไม่ได้อีกเนาะถ้าเกิดมาเจ็ด เจ็ดตรงนี้ก็อืมได้อยู่นะครับถ้าแนวทางเขาสลับกันนะครับเนาะถ้าเกิดเอา ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ เป็นแนวทางของรอบลาวสตาร์นะครับก็จะมาจะมาที่ศูนย์ หนึ่งเนาะ นะครับถ้าเกิดเอาลาวสตาร์มาเป็นรอบ วี ไอ พี ก็มารูดเจ็ดนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับใครวิ่งสี่รูดสี่เข้าไปที่ สี่ ห้า ตรงๆนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่มีโชคด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผมก็ก่อนไปรับชมฝากคำเตือนทุกครั้งนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับเพราะว่าผมลงหลากหลายแนวทางนะครับก็มีหลุดมีเข้านะครับถ้าเกิดแนวทางไหนหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยแนวทางไหนเข้าก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกนะครับ ลาวสตาร์นะครับพี่ๆบ่ายสามสี่สิบห้านะครับผมได้ เลขวิ่งนะครับวิ่งผมให้วิ่งไปที่ศูนย์นะครับ สายรูดให้ไปที่เลขหก ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก สาม หก แปด เม็ดเดียว ศูนย์ หก สาม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วน ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับสี่ทุ่มตรงนะครับพี่ สี่ทุ่มตรงเนาะ ผมให้วิ่งไปที่สี่นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับผมเนาะก็ยังวิ่งยังวิ่งสี่รูดศูนย์นะครับ สายเจาะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์ สี่หก สี่เจ็ดนะครับ เม็ดเดียวผมให้ไปที่ สี่ศูนย์เจ็ดนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับ สำหรับลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับถ้าชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับผมเนาะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมวันนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับติดตามแนวแนวทางในรอบไหนก็ขอให้ดวงเฮงดวงปังก็แล้วกันนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ